มาดูปลาอะไรครับท่านผู้ชมโอ้โหยี่สกยี่สก
อุ้ย ตัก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  เอาถ่ายคลิปไม่มีใครถ่ายให้อีกโอ้เมียถ่ายให้เนี่ย
ไอ้ยิ้มไม่เต้ยหน่อยเฮ้ยอะไรโทรศัพท์
เออ
ถ่ายได้
อะไรนะค่ะสองห้าสามสองหกโอ้ยป้าของมาหอนนี่แล้วไหมได้สวิงนี่
เอาถ่ายได้นะ นี่นี่นี่ ยี่สกยี่สกมาแล้ว
ไม่ใช่ไหมของมันหน่อยมันอยากเรียนแห้ง แห้งดีแท้ตัวนี้ ไม้ไม้ลวง
เรียบร้อย เรียบร้อยสิครับโลกว่า
โอ้ยโลกว่าครับนะนะนี่ โลนิดเดียวนะครับเห็นไหมเกือบง้างครับนะเห็นไหมเกือบง้างครับขอเกือบง้างเพราะว่ามันเป็นเบ็ดเบ็ดเล็กครับตองละขีดหนังรุดแล้ว
โลกว่า โลกว่า
ว่าแล้ว
โลกว่า
เล่นแรงไม่ได้ครับ
โอ้โหดู ท่านผู้ชม
ขาดเลยเห็นไหมอู้ดีนะมาหอดดีไหม
โอ้โห
รุดเลยห่างเลย
เอาจนได้นะครับรอแต่เช้าโอ้โหดูดวงจันทร์ โอ้โห นี่
นี่ครับนี่ครับ
ยาวเป็นศอกโอ้โห
เป็นสอครับ
โอ้โหสวยครับ โอ้โหปลานิล กินมันหมู เกี่ยวคางนี้ได้สวยอยู่ ตัวต่อไปครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ครับ ครับวันนี้ก็พาออกมาตกปลาหน้าดินเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่คลองจระเข้ใหญ่นะครับ อ่าอยู่ ข้างหมู่บ้านละลินนะครับ เข้ามาหลังบ้านเอื้อ นะครับซอยวัดศรีนะครับเข้ามาซอยวัดศรีครับผม ก็หมายนี้ไม่ได้มาถ่ายคลิปสักทีนะครับ ก็จอดรถไว้ตรง ตรงศาลตรงที่มีต้นไทรนะครับแล้วก็เดินเข้ามาหน่อยเดี๋ยวสักพักลงเบ็ดเสร็จเดี๋ยวผม แพนกล้องไปให้ดูทางเข้ามานะครับ ก็วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ หกโมงสี่นาทีแล้วนะครับ หกโมงสี่นาทีครับ หกโมงห้านาทีแล้ว พอดีอยู่ไม่ไกลนะครับ ก็เลยมาถึงในเช้าหน่อยที่แรกจะมา หมายนี้ตั้งใจจะมาถ่ายหลายรอบแล้วแต่ไม่ว่างนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆนาๆเขามาทำไว้ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังจะเป็นซุ้มต้นไม้นะครับลมทั้งวันเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ร่มทั้งวันเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นดูกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ อ่าส่วนพิกัดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ตรงทางเข้านะครับ อ่าตรงหน้าหมู่บ้านละลินนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนาๆมาก็มาได้นะครับแต่ต้องมาแต่เช้าหน่อยวันหยุดนะครับ เพราะ คนตกปลาเยอะจริงๆนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยว่างกันนะครับ ครับไม่ได้มานานแล้วคลองจระเข้ ครับเดี๋ยวมามาดูเหยื่อกันนะครับเหยื่อก็เป็นถุงเดิมนะครับตั้งแต่อาทิตย์ก่อนที่ทำไปยังไม่หมดนะครับ นี่ขนาดตกเบ็ดสี่ห้าชุดนะครับยังไม่หมด นี่ครับ เป็นลำบ่มสูตรมะขวิดนะครับ อ่าใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปย้อนดูได้นะครับวิธีทำนะครับผมทำไว้แล้วนะครับ นะครับก็ทำไว้หลายคลิปอยู่เดี๋ยวจะทำลงให้เรื่อยๆ อัปเดตให้เรื่อยๆสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปเก่าๆนะครับ อ่าครับใครที่ดูแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะว่าใช้ได้ผลไหมนะครับ ครับส่วนท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชมแล้วชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะพยายามหาหมายใหม่ๆหรือว่าอัปเดตหมายให้นะครับก็ทุกหมายทุกที่ถ้าเป็นหมายธรรมชาติแบบนี้ผมก็จะปักหมุดให้นะครับ ก็จะเป็นหมายธรรมชาติบ้างบ่อเหมาบ้าง ก็จะไปพยายามบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับบ่อเหมา ไปแบบราคาไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีใช้งานนะครับ ก็ ง่ายๆครับมาถึงหน้าหมาย ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ หน้าตา เหยื่อก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหยื่อสูตรสำเร็จนะครับ ถึงหน้าหมายผสมน้ำตกได้เลยครับ มีคนถามหลายนะครับ ถามหลายท่านอยู่นะครับว่าทำขายไหม เออผมไม่ได้ทำขายนะครับ คือสถานที่ตัวเนี้ยผมพักอยู่บนตึกมันไม่สะดวกนะครับแต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับ ถ้า อนาคตก็ไม่แน่ครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทำขายนะครับ อ่าส่วน ชุดอุปกรณ์นะครับปลายสายที่ผมใช้ตก ปลาคลองนะครับ ตัวเบ็ดผมจะอ่าตะกร้อนะครับผมใช้เป็นตะกร้อตายแล้วผูกชิ่งมาประมาณหนึ่งไฟแช็กนะครับ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ สาย กับตัวเบ็ดนะครับประมาณ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณสองข้อมือนะครับ สองสามข้อมือนะครับประมาณ ประมาณนี้ครับ ใช้เบ็ดอยู่สองตัวนะครับเป็น จินุเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับเป็นทรงจินุนะครับ นะครับ ผมจะเกี่ยวเม็ดโฟมตัวหนึ่งมันหมูตัวหนึ่งนะครับผมจะบอกอยู่ตลอดนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้ามือใหม่นะครับ ส่วนตัวเกี่ยวมันหมูเนี่ยผมจะเกี่ยวมินๆนะครับดูใกล้ๆนะครับผมจะไม่เกี่ยวกลางชิ้นนะครับ เกี่ยวหมิ่นเวลาปลาดูดเข้าไปนะปลาวิ่งออกนะครับมันก็จะติดได้ง่ายนะครับองศาเบ็ดก็จะเปิด ทำงานได้ดีครับแต่ถ้าเราไปเกี่ยวตรงกลางนะครับลอง ถ้าเกี่ยวตรงกลาง ตัวมันหมูเนี่ยมันจะมาหนุน มันจะมาหนุนองศาคมเบ็ดนะครับเวลาเราวัดปลา มันจะไม่อยู่นะครับมันจะไม่อยู่ มันจะทำให้เสียโอกาสนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แค่ปลาวิ่งออกนะครับ ปลาวิ่งออกก็ไม่ต้องวัดอ่ะ คมเบ็ดก็ทำงาน แล้วครับ ติดแน่นอนนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากสำหรับท่านท่านมือใหม่นะครับ เทคนิคนำมาบอกกันนะมีแต่การแบ่งปันนะครับช่วงนี้ส่วนเหยื่อนะผมก็จะปั้นประมาณนี้ ประมาณลูกปิงปองนะครับปั้นแม่ใหญ่นะครับตกปลาคลอง ปั้นใหญ่มันก็จะเปลืองเหยื่อนะครับเปลืองเหยื่อ เปลืองเหยื่อ ส่วนมากเป็นปลาเล็กๆครับ แล้วก็ตัวเม็ดโฟมนะครับ ตัวเม็ดโฟมผมจะเหน็บช่วง ช่วงหัวของ ของตะกร้อแบบนี้นะครับแปะไป ไปด้านบนบริเวณเนี้ย ตรงที่ หัวหัวของเหยื่อนะครับ อ่า ถ้าเราบางคนส่วนมากจะแปะด้านข้างนะครับแปะด้านข้างแล้ว อ่าบางทีเหยื่อมันลงไปทับ ตัวเม็ดโฟมเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงท่าไหนนะครับถ้าบังเอิญไม้นั้นนะครับถ้ามันลงไปทับ ทับเม็ดโฟมด้านล่างนะครับอ่าเหยื่อชุดนั้นเราก็จะเสียโอกาสนะครับที่จะได้ปลานะครับปลาก็จะหาตัวเบ็ดไม่เจอนะครับดูดคมเบ็ดดูดตัวเบ็ดไม่เข้านะครับ นะครับ แต่ถ้าปักตรงตรงมุม ด้านบนของตรงของตัวเหยื่อนะครับ อ่ามันลงท่าไหนมันก็ มีสิทธิ์หลุดขึ้นมาง่ายกว่านะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับเทคนิคนำมาบอกกันนะครับ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมไปปั้นเหยื่อลงเบ็ดนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าหมายนะครับสักพักนะครับก็เป็นประมาณนี้เลย ครับก็มี เพื่อนๆพี่ๆนักตกปลามาทำตรงนี้ไว้นะครับ อ่า ก็จะเป็นร่มแบบนี้เลยนะครับ มีหน้าหมายโล่งๆแต่ด้านบนมีสายไฟหน่อยนะครับก็ระวังระวังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวติดนะครับ ผมก็ นี่ครับตรงนี้ก็จะล่มนะครับ ตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับนี่ เดี๋ยวน่ากลัวหน่อยนะครับนี่ เราก็เดิน ตรงนี้มี กระเบื้องด้วย นี่ครับ เราเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ รถรถผมจะจอดอยู่ด้านนู้นนะครับ เดินเข้ามาหน่อยไม่ไกลนะครับ ตรงนั้นที่ผมเคยมาตกได้ยี่สกเยอะๆนะครับตรง ตรงหน้าศาลนะครับก็ใกล้ๆกัน ก็ประมาณนี้เดินเข้ามา ข้างตรงต้นไม้นี้ได้เลยนะครับเดินเข้ามา ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ร่มนะครับร่ม เดินเข้ามาหน่อยนะครับเดินเข้ามาหน่อย เดี๋ยวเรา ไปลง เบ็ดกันครับเดี๋ยวผมไป ปั้นเหยื่อสักครู่นะครับ หมายสวยๆเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวลงเหยื่อกันครับท่านผู้ชมลงเหยื่อชุดแรกกันนะครับ อ่าหกโมงยี่สิบสองนะครับวันนี้ได้ลงแต่เช้าหน่อยอยู่ใกล้บ้าน อ่าตีไปหกโมงครึ่งแล้วกันนะครับนี่ โอเคครับ ครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ก็ ฝั่งด้านในนะครับฝั่งด้านในหมายก็ เข้าไปได้สองจุดนะครับผมก็ไม่เคยเข้าไปหรอกมันไกลนะครับ แต่ถ้าไม่ว่างก็เดินเข้าไปได้นะครับตรงนั้นก็ล่มเหมือนกันนะครับด้านในตรงนู้น ตรงนี้มันจะเป็นโค้งนะครับตรงนี้มันจะเป็นเว้าเข้ามามันก็จะ เวลามีผักตบตรงนี้ก็จะหลบ หลบผักตบดีหน่อยมันก็จะ เวลามาก็ ออกไปนู่นเลยนะครับ มารอลุ้นกันครับที่คลองจระเข้ใหญ่นะครับบางพลีสมุทรปราการครับโอเคครับรอลุ้นครับผม ครับท่านผู้ชมแต้มแรกเป็นปลาอะไร โอ้ โอ้โหปลานิล กินมันหมู เกี่ยวคางนี้ใช้สวยอยู่ ตัวต่อไปครับ สวยงามแล้ว ดีครับ เราลุ้นเราลุ้นตัวต่อไป สวยๆครับผมวัดวัด
ซักอื้อ
อี
อยู่บ่มึง
อยู่วะ เอามาแล้วนะเบลเอามาแล้วได้คลิปแล้ว
อืม อย่าเลยกินเลยปะ
นะเบลมาแล้วโอ้โหนั่งรอตั้งนาน
เออ มันนินบ่
ปนินปนิน
เอ อ
มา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 ส้มเนี่ยมาใส่ให้กล่องมึงเนี่ย โอ้โหนะครับท่านผู้ชม
มาแล้วนะครับผม
นะเบลมาที่หลังครับ กินเม็ดโฟมนะครับ โอ้โห นั่งรอกันตั้งนานนะครับ คือ เงียบช็อตไปเลยผมได้ตั้งแต่เช้าปลานิลตัวหนึ่ง แล้วก็เงียบไปเลยนะครับน้ำก็ดีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้เป็นไรนะครับ เมื่อเช้าอากาศมันปิดด้วยเดี๋ยว ยังไงรอลุ้นเผื่อมันเข้าช่วงบ่ายๆเผื่อเข้าช่วงบ่ายๆนะครับ
ไอ้แม็กถือหยังไอ้แม็กเกาะกันบ่
แล้วดูน้าเต้ยโดนอะไร
เกาะกันบ่
ไม่รู้
เกี่ยวของไผมาโน่วะ
ครับเงียบวันนี้เงียบบ่
เอ้า ไอ้แม็ก
ป้าเหรอ ป้าเหรอ
ป้าหรือยัง กูจะบอกว่าถือของยังอยู่เนาะเนาะ
โอ้ คือสูง โอเคครับเดี๋ยว รอลุ้นนะครับ คือก็แจ้งข่าวแจ้งสถานการณ์ครับคือ เงียบครับเพิ่งมาตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงครึ่งแล้วนะครับตกตั้งแต่เช้านะครับ เพิ่งมาแต้มที่สองนะครับน้าเบลมาทีหลังกับน้าเต้ยนะครับ เพิ่งได้สองตัว โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกครับ เอาน้าเบลมาอีกแล้วโอ้โหมาทีหลังดังกว่าป้านินอีกแล้ว
ครับผม
เจ๋วเจ๋ว
ติดสองคันครับ
ไซส์ใหญ่เลยฮะ
ใหญ่เลยครับไปติดตามตัวต่อไปครับผม
เงียบมากนะครับนี่อันนี้น้าเบลมาอีกแล้วเม็ดโฟม โอ้โหมาทีหลังดังกว่า
ในคลิปนั่นแหละคลิปนี้
ปลากินใบฮะ
ไปกินมา
พากินบ่ายครับผม เอารอลุ้นรอลุ้น นี่ครับอู้อยู่ อยู่ป่ะอยู่ป่ะ
นี่น้องเบลอยู่น้องเบล
โอ้นาเบลมาอีกแล้ว
แล้วครับ
อ๋อนาเบลโดนแล้วโดนแล้ว
หายแล้วครับยี่สกหรือเปล่าครับ เฮ้ยปนินอีกแล้วเฮ้ยตะเพียนตะเพียนไซส์สวยๆครับผม
โอ้โหตะเพียนตะเพียน ตะเพียนมาแล้ว
อืม
เจียวเจียวเจียว มามายังมาโอ้ใส่สวยใส่สวย
แล้ว สองตัวเลยครับสวยๆครับหมายสวยๆครับผม
อืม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  เฮ้ยวัดวัดเนี้ย
ไหนไหนข้างไหน
มาเริ่มแล้วปลากินไป
ข้างไหน ข้างไหนตัวนี้
พันไปฮักไปฮัก
นี่บ่
เออมันไปแล้วอู้สบายวะ
ไหน
พวกคือไกลวะเห็นโตเลยเขาวับเลยวะถูกไหม
ทำไมเป็นมุดมุดสายๆแบบนี้อีกเนาะ
เตยมาแล้ว ดูปลาอะไรครับนี่ท่านผู้ชม บ้านท่านผู้ชมมีไหมปลานี้นะครับเดี๋ยวมาดูเป็นปลาอะไรนะครับ ดูนะเต้ยจะได้ปลาอะไรครับเอามาเข้ามาเข้าจอเข้าใจนะครับ
มุดมุดสายสาย
นี่มาดูปลาอะไรครับอือ อะไรมันลากเบียดกิ๊กๆเลย มาดูปลาอะไรครับท่านผู้ชม ยี่สก
ตัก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  เอาถ่ายคลิปไม่มีใครถ่ายให้อีกโอ้เมย์ถ่ายให้
ไอ้ยิ้มให้เต้ยหน่อยไอ้ไหนโทรศัพท์
เออ
ได้ได้
อะไรนะ สองห้าสามสองหกโอ้ยป้าของมาหอนนี่แล้วไหมได้สวิงนี่
เอาถ่ายถ่าย นี่นี่นี่ ยี่สกยี่สกมาแล้ว
โอ้ โหใหญ่เลยเนี่ย ใหญ่ใหญ่ โอ้ยเอาเอาอะไรด้วยกันเนี่ย โอ้รอดรอดอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันเมย์ไปขอขอขอมันหน่อย โอ้นวลจันทร์นวลจันทร์
โอ้นวลจันทร์ใส่โลเลย
นวลจันทร์ครับนะนะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะตัวแรกด้วยรอมาทั้งวันแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นกัน เดี๋ยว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  ขอขอขอมันหน่อยเอก
นวลจันทร์นวลจันทร์ท่านผู้ชม
นวลจันทร์นะครับผมขอเล็กนะครับ เอายากหน่อยขอเจ็ดบาทครับซองละเจ็ดบาทก็เลยต้องเล่นหน่อยนิดนึง
โอ้ สวยสวยสวย ไม่ใช่อดูดแล้วแบบนี้
มันกินไข่กั้งลีเลยนิ่งๆมันข่อยแรงขึ้นอันนี้เลย โอ้แห้งดีแต่ว่า เดี๋ยวได้ไหมมันขอมันหน่อยผมอยากเรียนแห้งไง อู้แห้งดีแท้ตัวนี้ ไม้ไม้หลวง
อุ้ยเอาครับ เอาเรียบร้อย เรียบร้อยสิครับโลกว่า
โอ้ยโลกว่าครับนะนะนี่ โอ้นิดเดียวนะครับเห็นไหมเกือบง้างครับนะเห็นไหมเกือบง้างครับขอเกือบง้างเพราะว่ามันเป็นเบ็ดเบ็ดเล็กครับซองละเจ็ดหนารุดแล้ว
โลกว่า โลกว่า
ว่าแล้ว
โลกว่า
เล่นแรงไม่ได้ครับผม
โอ้โหดู ท่านผู้ชม
ขาดเลยเห็นไหมอู้ดีนะมาหอดดีไหม
โอ้โห
รุดเลยง้างเลย
เอาจนได้นะครับรอแต่เช้าโอ้โหดูดวงจันทร์ โอ้โห นี่
นี่ครับนี่ครับ
ยาวเป็นศอกโอ้โห
อยากไปสอครับ
โอ้โหสวยงามถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวเร็วถ่ายรูปเร็ว
โอ้โหนี่ เจียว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 
เร็ว
เอาจนได้นะเต้ย
หนูเหี่ยวครับวันนี้หนูเหี่ยว
โอ้โห สวยงามสวยงาม เจียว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  นี่ทำตัวไปครับ อือหือ มาดูแล้ว อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ขยะกันครับเดี๋ยวนาเต้ยเคลียร์ขยะให้นะครับ ขยะเก่านะครับนี่
ไม่รู้ขยะใครบ้างนะครับ
นี่ จะกลับแล้วครับ
โอ้มีทั้งกระทงกระที่เลยครับนี่
นี่นะครับนาเต้ยเคลียร์หมายให้นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นแก้วเป๊กนะครับ
ใครมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ หมายจะได้อยู่กันนานๆเดี๋ยวเขาปิดนะครับ เดี๋ยวเขาปิดไม่ให้ตกครับผม เต้ยกำลังเคลียร์หมายให้ครับนี่
เท่าที่เคลียร์ได้นะครับผม เยอะโอ้หลายขึ้นไปเลยเนี่ยหลายขึ้น
นี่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 
อันนี้เดี๋ยว
โอเคครับประมาณนี้
มานี้นะอันนี้เหยื่อนะครับอันนี้เคลียร์ไม่ได้ อันนี้ก็ไปไหวปากวะ ไม่ใส่อะไรอยู่เลยนี่โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวถือโอกาสมาส่งงานเลยแล้วกันนะครับก็จะกลับด้วยล่ะ อ่าบ่ายสามโมงครึ่งนะครับบ่ายสามโมงครึ่งครับ ก็คือปลาวันนี้กินห่างตัวมากนะ
แพ้ทุ่งขยะมา
อ่าบ่ายสามโมงยี่สิบสามนะครับตอนนี้ คือเงียบนะครับตกตั้งแต่เช้า นะครับ ได้ปลานิลมาผมได้ปลานิลมาตัวหนึ่ง
มันเห็นเห็นชัด
แล้วก็เงียบเลยยังไม่ได้เลยแล้วมันน้าเบลมาตกก็ได้ปลานิลปลาตะเพียนมาอีกดีนะเต้ย ได้นวลจันทร์ไซส์สวยมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังดีนะครับพอมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่ารอดแห้วไปนะครับก็ถือว่ารอดแห้วไปครับก็ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับ อ่าส่วนพิกัดนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้เช่นเคยนะครับ มันก็แล้วแต่บางวันนะครับบางวันก็เข้าดีบางวันก็
เล็กเข้าเข้าบ่
ไม่เข้าแบบนี้นะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับหมายธรรมชาตินะครับ อ่ะถ้าใครอยากจะมาถ้าหมายนี้เดี๋ยวผมวางพิกัดไว้ให้ในคำอธิบายในคลิปนะครับอ่าสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามหาหมายใหม่ๆมาอัปเดตให้นะครับ ครับมีหมายใหม่ๆสวยๆมาฝากกันแน่นอนหมายนี้ก็สวยครับแต่วันนี้ปลามันไม่เข้านะครับ ก็แล้วแต่จังหวะนะครับที่จริงเข้าดีมากนะครับหมายนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันครับ ก็ก็เอาตัวรอดถือว่ารอดเหี้ยวนะครับก็ยังดีที่นาเตอร์นาเบลมาตกพอได้ผลงานมาฝากท่านผู้ชมกัน นะครับ นี่นะครับ พอได้ผลงาน ครับนวลจันทร์ ตรงนี้น่าจะโลกว่านะครับโลกว่า แล้วก็ปลานิลตะเพียนแค่นี้ครับ นี่ครับการตกปลานะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับก็ ทำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับที่คลองจระเข้นะครับ
กลุ่มรถไฟขาเข้า
ที่คลองจระเข้สมุทรปราการ ครับ ก็หมายสวยๆครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับสุดท้ายนี้กล่าวว่าสวัสดีครับล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวสักพักก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วครับ นี่ครับดูหน้าหมายอีกทีนะครับ นี่ไม้สวยนะครับ นี่ไม้สวยๆโล่งๆเลยประมาณนี้ นี่ นี่ครับผมก็จะนั่งอยู่ใต้ต้นตรงนี้นะครับร่มทั้งวัน ร่มทั้งวันนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนช่วงไหนถ้ามันเข้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับ อ่ะเราก็สู้กันเต็มที่แล้วถึงเย็นนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ถือว่ารอดแห้วกันไปก็เป็นกำลังใจกันไปครับ ขอให้ทุกท่านตกปลาอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ